สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวโปรแกรมที่แจกไปนะครับ เป็นโปรแกรม ทำภาษาในเครื่อง Android นะครับ แตกซิปนะครับ ใส่พาสออกมาก็จะได้ หน้าตาโปรแกรมนะครับ แบบนี้ นะครับ จะก๊อปหรือว่าลากแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ลากมาวางหน้าเดสก์ท็อป นะครับ ก็ พร้อมที่จะใช้งานนะครับ ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้อง มี ไฟล์ driver อะไรทั้งหมดไม่ต้องนะครับ ลากมาวางหน้าเดสก์ท็อปแล้วก็ดับเบิลคลิก เปิดโปรแกรมพร้อมที่จะใช้งานเลย นะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ติดตั้งไฟล์ลงเครื่อง ปุ่มนี้นะครับ ก็คือเป็นการติดตั้ง แอปทำไทย หรือว่าแอปทำภาษาลงในเครื่อง Android นะครับ โดยที่ไม่ต้อง root นะครับ แต่ข้อข้อเสียของมันก็คือเวลา format หรือคืนค่าโรงงานนะครับ การตั้งค่า ภาษาต่างๆ ก็จะหายไปนะครับ ปุ่มที่สองเป็นการติดตั้งแอป ลงระบบนะครับ แอปทำภาษาลงในระบบนะครับ format หรือคืนค่าโรงงาน จะไม่หายนะครับ จะใช้ได้ยาวเลย Hack นะครับ ปุ่ม Hack ก็คือปุ่ม ใช้ในกรณีที่เวลาเราเปลี่ยนภาษา นะครับ เป็น ที เอช เป็นไทยแล้วขึ้น Error หรือฟ้องหน้าต่างนะครับ ให้พิมพ์ command ขึ้นมาอะไรทำนองนี้ ก็ให้กดปุ่ม Hack นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราทำการทดสอบนะครับ ก็คือ Samsung นะครับ ตัวนี้ root เสร็จแล้วนะครับ ทำไทย นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องไม่ root นะครับ ก็จะขึ้นฟ้องในหน้าต่าง text นะครับ แต่ถ้าเครื่อง root แล้วนะครับ ก็จะขึ้นชื่อรุ่นและก็เวอร์ชัน นะครับ ลองกดแล้วนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ เวอร์ชันแล้วก็ทำการติดตั้ง หลังจากนั้น ก็ บูตเครื่อง นะครับ บูตเครื่อง หน้าต่างโปรแกรมก็จะ ถูกปิดลงไปนะครับ เวลาเราจะใช้งานก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวรอให้เครื่องติดขึ้นมานะครับ ดู ว่า เครื่องติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีการอัพ อัปเกรดนะครับ แอปที่เรา ติดตั้งลงไปในระบบนะครับ สอง เอฟ นะครับ นะครับ ก็ให้เข้าไปนะครับที่ F นะครับ แล้วก็เอาเข้าไปตั้งค่านะครับ ในส่วนนี้อาจจะดูไม่ชัดนะครับ แต่ว่าให้เปลี่ยนทัดด้านบนเป็น ที เอช พิมพ์เล็กนะครับ ทัดที่สองให้เป็น ที เอช พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ เพราะละเพราะว่าเวลาเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะฟ้องให้เราป้อนคำสั่งใน command นะครับ เป็นคำสั่ง command นะครับ ตรงนี้ เราก็จะไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ทีนี้กดกดกลับครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มากดที่ แฮกโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปป้อนใหม่นะครับ นะครับ ก็แฮกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ให้พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์เหมือนเดิม ทัดบนสุด หรือว่าทัดแรกนะครับ ที เอช พิมพ์เล็ก ทัดที่สองพิมพ์ใหญ่ ที เอช พิมพ์ใหญ่ กดตกลงนะครับ แค่นี้ครับ เครื่องก็จะเป็นไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ได้กับเครื่อง Android นะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ในส่วนของปุ่มคำสั่งติดตั้งไฟล์ลงเครื่องก็ทำเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่ว่า root กับไม่ต้อง root format หายกับ format ไม่หายนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับ ในการที่ทำให้ช่างจบงานได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงในการอัพรอมนะครับ ไม่เสี่ยงในการทำให้เครื่องดับนะครับ ง่ายๆ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ